สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตีหนึ่งวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมทะเลจีนใต้ค่ะ ส่วนภาพท้ายดาวเทียมในตอน สิบโมงยี่สิบวันนี้จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรค่ะและตอนเก้า สิบโมงครึ่งวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะบริเวณห่างฝั่งออกไปของจังหวัดระนองแล้วก็พังงานะคะหลังจากนี้ไปจะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดระนองแล้วก็พังงาต่อไปนะคะแล้วก็อีกกลุ่มนึงค่ะอยู่ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรนะคะแนวโน้มเคลื่อนออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนภาพเรดาร์หาดใหญ่นะคะและตอน สิบโมงครึ่งวันนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะบริเวณภาคใต้ตอนล่างตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดสงขลาแล้วก็ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแนวโน้มก็เคลื่อนออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดและว่าวันใด สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาและที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าหรือว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าแหละว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดยะลาและก็นราธิวาสแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วัดได้ สี่สิบสองจุดหก มิลลิเมตร พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่าลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชมีฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ส่วนพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสมีฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในพื้นที่เปราะบางค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้ค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังแต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเจ็ดวันข้างหน้านี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีในวันนี้ค่ะ สิบสาม ไปจนถึงตอนเช้า สิบสี่ พฤษภาคมมีฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์น้อยมากตลอดช่วงค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสในวันนี้ค่ะ สิบสาม ไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปการกระจายตัวของฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์น้อยมากตลอดช่วงเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับ